ไทยแลนด์เปิดมั่วทำการท่องเที่ยวพังพินาศแล้วยังพลิกลิ้นรอวัคซีนครับประโยคเดียวนี่ครอบคลุมทุกสิ่งเลยนะครับ เปิดมั่วจริงๆเอ่อที่มาของหัวข้อนี้ก็ตามในเนื้อข่าวแต่ว่าหัวข้อข่าวก็คือว่าไทยแลนด์ไม่มีกลยุทธ์ในการเปิดพรมแดนเราก็เลยใช้คำว่าเปิดมั่ว อย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าปิดอย่างเดียวเนี่ยเหมือนบางประเทศนะโอเคเราก็อึดอัดนะเนาะแต่ว่ามันเหมือนกับแบบว่าเออก็คือฉันปิดอะฉันชัดเจนว่าฉันปิดอะอะไรอย่างนี้นะแต่อันนี้คือทำท่ามากเหมือนว่าจะเปิดนะคือจริงๆสิ่งที่เราต้องการก็คือต้องการนักท่องเที่ยวกลับมาเยอะๆเหมือนเดิมแต่ว่าในเวลานี้วิธีการเปิดมั่วของเขาก็คือสุดท้ายคนที่เข้ามาได้เนี่ยคือคนที่มีความจำเป็นเหมือนเดิมแทนที่จะเปิดมั่วแบบนี้ทำพิธีกรรมมากมายแบบนี้ก็แค่เพิ่มแคตตากรีใหม่เข้าไปว่าอ่าคนที่มีความจำเป็นกลุ่มไหนอ่ะคู่รักอ่ะเข้ามาก็คือยื่นหลักฐานเข้ามาจบไม่ต้องมีพิธีกรรมอะไรมากมายแต่นี้คือวิธีการคือมั่วอย่างที่เราได้นำเสนอมาตลอดซึ่งมันก็ทำให้ชื่อเสียงเสียหายคนที่เคยรักประเทศไทยหลายๆคนก็มาไม่ได้แล้วก็คนที่แค่อยากมาเที่ยวเฉยๆถ้าเกิดเขารู้ว่าคนไทยรังเกียจเขาแล้วก็ต้องทำอะไรมากมายแล้วก็ยังขายประกันโควิดอีกยังจะหลอกขายแพ็กเกจโรงแรม เอ เอส คิว อีกก็ชื่อเสียงเสียแล้วไงเราก็เลยใช้คำว่าเปิดมั่วเพราะว่าเอาเข้าจริงคือผลลัพธ์เนี่ยไม่ค่อยต่างกับประเทศที่ยังปิดอยู่สักเท่าไหร่อาจจะได้คนเข้ามาสักหลักพันหลักหมื่นแต่ถ้าเทียบกับหลักล้านแล้วเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับยังปิดอยู่นั่นแหละก็เลยใช้คำว่ามั่ว แล้วก็ตอนสามเดือนก่อนท่านผู้นำก็บอกว่าเราต้องเปิดไม่งั้นการท่องเที่ยวเราพังพินาศต้องมีกิจการปิดตัวอีกมากมายแต่ไม่ต้องห่วงพี่น้องเรารับมือได้การแพทย์เราพร้อมแต่ว่าวันก่อนพลิกลิ้นแล้วบอกว่าเราจะรอวัคซีนกลางปีหน้าเราจะเริ่มผลิตได้ฉะนั้นธุรกิจท่องเที่ยวช่วยอยู่ให้ถึงตอนนั้นแล้วกันนะถ้าเกิดว่าอยู่ไม่รอดเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแจกเงินเอง เขาก็เลยพลิกลิ้นเป็นรอวัคซีนซึ่งออฟคิดว่าสาเหตุหนึ่งนะที่คนไทยยังจิตตกเรื่องโควิดไม่เลิกเนี่ยมันมาจากกลยุทธ์ในการตรวจโควิดของเราอย่างวันก่อนที่ว่ามีผู้หญิงเชียงใหม่ที่กลับมาจากเมียนมาแล้วก็ติดโควิดใช่ไหมปรากฏว่าก็เหมือนเดิมเหมือนที่เคยเป็นมาเลยผ่านมาแปดเดือนแล้วก็ยังไม่เปลี่ยนคือคนที่คนนี้เขาไปเคยไปติดต่อด้วยเนี่ยแม้จะแค่นิดเดียวก็ตามเนี่ยโดนหางเลขกันหมด ก็คือปรากฏว่ามีถึงสามร้อยกว่าคนที่ต้องถูกจับมาตรวจไปด้วย <laughs> เพราะว่าเคยข้องเกี่ยวกับคนนี้มาก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็ทางช่องทีวีต่างๆเนี่ยเขาก็ได้โอกาสเลยนะรายงานสถานการณ์ยังกับรายงานละครเลยนะซึ่งคนไทยชอบอยู่แล้วละครน้ำเน่าเนี่ยนะชอบอยู่แล้วพวกสื่อต่างๆเขาก็ได้จังหวะโกยกันเลยไงใช่ไหมโกยเรตติ้งเหมือนโควิดเนี่ยมันเป็นตัวร้ายเหมือนเป็นผู้ร้ายถ้าโควิดมีตัวตนเนี่ยคงมีคนรุมประชาทัณฑ์มันไปแล้วเหมือนเป็นแบบไปจับผู้หญิงข่มขืนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่บังเอิญมันไม่มีตัวตน แล้วก็ถ้าเกิดบอกว่าเอ้าแล้วถ้าไม่จับคนรอบข้างระหว่างทางมาตรวจแล้วจะให้ทำยังไงคือสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้คือคุณขี่ช้างจับตั๊กแตนติดโควิดคนเดียวคุณล่อไปสักสามร้อยกว่าคนมาต้องมาตรวจแล้วเกิดมีคนติดตามเขาไปด้วยก็คือโดนส่งไปกักตัวอีกใช่ไหมล่ะแล้วเกิดกักตัวกันหลายคนปุ๊บอ่ะต้องกักโรงแรมแล้วก็เดี๋ยวก็มีคนมาหาว่าเราไม่มีงบประมาณเนี่ยคือจะบ้าไงอ่ะก็คือแบบใช้กลยุทธ์แบบว่าแค่จะจับมดตัวเดียวต้องไปซื้อใบก้อนมาฉีดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ถามว่าพวกโจรผู้ร้ายที่จับผู้หญิงข่มขืนเนี่ยทำไมเราไม่ไปเขาเรียกนะนะลำดับประวัติบ้างที่มาว่าทำไมอยู่ดีๆเขาจึงมาเป็นคนแบบนี้เผลอๆเดี๋ยวไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปเจอนักการเมืองคือที่มีนโยบายแบบว่าที่แย่ๆที่สุดท้ายทำให้สังคมมันเสื่อมทรามหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเอาก็เลยคิดว่าแนวทางเนี่ยมันคงจะเลิกยากนิดนึงเพราะว่าสื่อก็เอาไปเล่นข่าวนะเห็นเรตติ้งดีนี่ก็ทำใช่ไหมแต่ผลก็คือว่าที่มารายงานเลียนแบบสบคเนี่ยนะแล้วก็คนก็ตามแห่กันตามดูนะเรตติ้งดีมากเลยนะแต่ผลก็คือว่าคนกลัวโควิดฝังใจไปแล้วคือเหมือนแบบความรู้สึกไปแล้วว่ามันคือสิ่งที่เหมือนผีปีศาจที่ต้องห่างให้ไกลที่สุดเลยเนี่ยทั้งที่มันก็คือไข้หวัดธรรมดานี่แหละแล้วก็การจะเลิกมันเนี่ยนะเลิกพิธีกรรมตรวจเนี่ยนะคือเขาคงว่างงานกันมากอะใช่ไหมวันๆไม่ค่อยมีอะไรจะทำก็เลยแบบว่าเออพอเกิดเรื่องขึ้นมาปุ๊บเขาก็เลยไปควานหาแบบว่าใครเกี่ยวข้องปุ๊บโดนหมดเลยอะไรเงี้ยเขาว่างกันมากฉะนั้นก็เลยว่าจะต้องเปิดครับจะต้องเปิดแล้วถ้าสมมุตินะสมมุติซึ่งต้องบอกก่อนไม่มีใครอยากให้เกิดแต่สมมุตินะว่ามีคนติดสักวันละร้อยคนเนี่ยนะเอาเลยไปไล่เบี้ยมาเลยคนคนนี้ที่ติดไปข้องเกี่ยวใครบ้างเอาเลยทั้งร้อยคนเลยนะแล้วก็สื่อนะที่รายงานเหมือนละครเนี่ยนะรายงานเลยทั้งหนึ่งร้อยคนเลยนะเอาให้หมดเอาให้หมดทั้งช่องเนี่ยจะได้ไม่ต้องทำอย่างอื่นนะรายงานโควิดของหนึ่งร้อยคนให้หมดเลยซึ่งความจริงคือเขาทำไม่ได้แน่ๆฉะนั้นกลายเป็นว่าปริมาณมันน้อยไงวันๆก็เลยจ้องแบบว่าเฮ้ยใครติดใครติดเมื่อไหร่ปุ๊บอ่ะกูเอาเลยเอาเลยว่างมากไงถ้าเกิดร้อยคนมันจะไม่ว่างแล้วฉะนั้นจะมาไล่เบี้ยถามถามจริงส่วนราชการที่ตรวจเนี่ยถ้าติดกันสักร้อยคนเนี่ยจะมาไล่เบี้ยอย่างนี้ได้ไหม ครับก็เลยถือโอกาสบ่นนะครับเพราะว่าข่าวสั้น <laughs> ก็เขาบอกว่าเนี่ยเอ่อผู้นำขององค์กรท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยนะ Tourism Council of Thailand เนี่ยนะ ฉะรัฐบาลเลยว่าเป็นผู้นำที่ไม่มีกลยุทธ์ที่แท้จริงในการจะเปิดประเทศ ก็คือระบุเลยว่าแพ็กเกจเนี่ยที่บ้าๆเนี่ยที่ให้คนในประเทศไทยเที่ยวเนี่ยคือมันเจ๊งเนี่ย have fail เนี่ยก็เลยบอกว่าเจ๊งเขาบอกว่า fail นะแต่บอกว่าเจ๊ง คือสังเกตนะหลังจากที่วันนั้นนะที่สบคบอกจะไม่ลดวันกักตัวเนี่ยนะเนี่ยเรียงคิวกันมาเลยองค์กรต่างๆเนี่ยเรียงคิวกันมาเลยมาฉะรัฐบาลเลยว่าให้เปิดให้เปิดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม คือซึ่งพวกนี้เขาก็มีตังค์นะอย่าลืมนะเขาก็มีตังค์ฉะนั้นคุณเล่นแง่มากๆเนี่ยเขาอาจจะทำอะไรก็ไม่รู้นะสนับสนุนใครก็ไม่รู้อยู่เบื้องหลังก็ได้เขาก็มีตังค์ฉะนั้นคุณไปบีบเขามากๆเนี่ยเขาก็สามารถทำอย่างอื่นได้นะมากกว่าแค่มาเรียกร้องเนี่ยหน้าฉากเขาอาจจะเรียกร้องหลังฉากเขาอาจจะไปสนับสนุนใครก็ได้ใครจะไปรู้นะแต่วงเล็บไม่เกี่ยวกับ GoNoGuide นะไม่มีใครสนับสนุนเรามีแต่คนดูที่สนับสนุนนะ ประธานขององค์กรนี้นะ Tourism Council Thailand เนี่ยนะก็บอกว่าในวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนเนี่ยบอกว่าการเคลื่อนไหวที่สุดท้ายจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแค่ สองถึงสามพัน คนเนี่ยนะมันไม่ได้ช่วยเกี่ยวกับการท่องเที่ยวใดๆเลยคงหมายถึงไอ้ที่แอบยกเว้นเรื่องของเกณฑ์เงินฝากแล้วก็ให้ขอ ที อาร์ Visa ได้เนี่ยแหละคือถึงแม้ว่าจะทำแบบนี้เนี่ยนะแต่มันก็คืออย่างที่อ๊อฟเคยบอกนะแค่กลับมายืนที่จุดเดิมเพราะของเดิมคือคนต่างชาติเขาก็เคยได้ฟรีวีซ่าอยู่แล้วแล้วเราก็ไม่คาดว่ารัฐบาลจะเขาจะบังคับให้ต้องขอวีซ่าด้วยซ้ำอะไรเงี้ยนะก็คือการไปยกเว้นเรื่องพวกนั้นเกณฑ์เงินฝากหรือถึงแม้จะให้ขอ ที อาร์ Visa ได้ทั่วโลกแล้วเนี่ยมันก็คือแค่กลับมายืนที่เดิมสุดท้ายก็ไม่ได้ช่วยภาคการท่องเที่ยวเพราะว่ายังไงก็ต้องมีการกักตัวการกักตัวนี่แหละคือประเด็นใหญ่ที่สุดเป็นศัตรูของทั้งโลกเลยถ้ายังมีการกักตัวเนี่ยการท่องเที่ยวก็ยังไม่ฟื้น เออ ตรงนี้เพิ่งจะทันคิดนะ เขาบอกว่าการ cracking เนี่ยเหมือนแค่ทำให้มีรอยแตกนิดเดียวใช่ไหม cracking open เนี่ยคือเปิดแบบว่าเอาขอเรียกว่าเปิดเท่ารูมดละกันเอ่อการเปิดพรมแดนเท่ารูมดเนี่ยสำหรับที่ให้คนขอ Special Tourist Visa แล้วก็คนที่ขอวีซ่าแบบท่องเที่ยวอ่ะ <laughs> ไม่ได้บอก ที อาร์ แต่ว่ามันก็คือใช่ใช่ไหม Single Entry Tourist Visa เนี่ยนะ มันมันเกี่ยวกับว่าเป็นการ ทำเพื่อทดสอบไวรัสเท่านั้นเองมากกว่าจะช่วยการท่องเที่ยว เนี่ย it's more about testing virus control system เป็นการทดสอบระบบการควบคุมไวรัสมากกว่าการช่วยเหลือการท่องเที่ยว โอ้ตาย ฉะนั้นให้รู้นะครับแฟนๆที่ตอนนี้ตัดสินใจเข้ามาได้เนี่ยเป็นหนึ่งในหนูทดลองหรือเปล่าของ Virus Control System เท่านั้นเอง เขาต้องการจะทดสอบระบบควบคุมไวรัส ก็เลยอ่ะอ่ะโอเคให้เข้ามาเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงเพราะประเทศเรานี่คือแทบจะไม่มีใครเข้ามาเลยใช่ไหมฉะนั้นให้เข้ามามากขึ้นเพื่อจะทดสอบอะไรบางอย่างเท่านั้นเอง <laughs> นี่คือทำเพื่อเรื่องนี้เหรอเนี่ยก็ลองคิดดูว่าวันนั้นมีวิดีโอหนึ่งที่พูดไปว่าเขาคิดจริงๆเหรอว่าไอ้ที่เขาทำให้มีพิธีกรรมมากมายเนี่ยสุดท้ายจะมีนักท่องเที่ยวยอมมาจริงๆซึ่งเขาไม่โง่เขาก็ต้องรู้ว่าสุดท้ายมันก็จะยังไม่ค่อยมีคนมาอยู่ดีแต่ทำเพื่ออะไรอ่ะตอนนี้ได้คำตอบเพิ่มอีกนิดนึงแล้วนะครับก็คือเพื่อทดสอบระบบควบคุมไวรัสไม่ได้คิดจะช่วยการท่องเที่ยว ครับแล้วก็คนนี้เขาก็บอกว่าสุดท้ายแล้วรายได้ของปีสองสิบเนี่ยจากการท่องเที่ยวเนี่ยก็คงจะได้แค่ประมาณ เก้าแสนล้าน ก็คือรวมทั้งหมดแล้วทั้งคนในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยคือต้องบอกนิดนึงว่าที่ยังได้เหมือนจะตัวเลขยังดูเยอะเนี่ยเพราะว่า เอ่อช่วงสามเดือนแรกเนี่ยก็ถือว่ายังอยู่ในคาบเกี่ยวกับ high season อยู่ใช่ไหมล่ะที่เรายังไม่ได้ปิดประเทศเนี่ยมกราถึงมีนาถ้าไม่มีในส่วนนี้นะถ้าโควิดมันมาตั้งแต่มกรานะจบเพเลยศูนย์เลยศูนย์ทั้งโควิดแล้วก็ศูนย์ทั้งรายได้ด้วย ซึ่งประเทศไทยปีที่แล้วเนี่ยเคยมีรายได้รวมทั้งหมดทั้งในประเทศและนอกประเทศคือสามล้านล้านบาท ก็จะเหลือแค่เก้าแสนล้านและก็แน่นอนเอาเคยพูดในข่าวอื่นไปว่าถ้าเกิดว่าปีหน้าไม่เปิดนะ ศูนย์ ไม่ใช่เก้าแสนล้านแล้วศูนย์ต่างชาตินะศูนย์ส่วนคนในประเทศเนี่ยเอ่อตอนนี้เราทำได้แค่ขนาดง้อเขาขนาดนี้แล้วนะเราเที่ยวด้วยกันใช่ไหมง้อโคตรๆนะยังได้แค่ประมาณหนึ่งในสามของที่เคยได้ แล้วปีหน้าเนี่ยกำลังซื้อของคนในประเทศยิ่งหดลงเขาเลยบอกว่าจะได้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่เคยได้เท่านั้นเอง คือจะง้อยังไงก็เข็นไม่ขึ้นแล้วครับแล้วก็ยังพลิกลิ้นจะรอวัคซีนต่อนะแล้วท่านผู้นำเขาจะเอายังไงครับ อ่านี่ไงเอาพูดถูกจริงๆด้วยเพราะว่าคนนี้เขาก็เหมือนจะแขวะเอาไว้หรือเปล่านะโคโรนาไวรัสเนี่ยเป็นวิกฤตที่กระทบการท่องเที่ยวเนี่ยคือมันจะอยู่เกินสิบปีเลยด้วยซ้ำนะแล้วก็ทางท่านผู้นำเนี่ยนะและคอรมอเนี่ยนะไม่มีแผนที่จะทำอะไรให้มันชัดเจนกว่านี้เลยนอกจากรอวัคซีนคอรมอเป็นแผนกรอวัคซีนไม่มีแผนอะไรชัดเจนกว่านี้เลยออฟแนะนำไม่ต้องอยู่ไม่ต้องอยู่ถ้าทำอะไรไม่ได้ไม่ต้องอยู่ให้คนอื่นเขาทำแทนนะครับแล้วก็คราวนี้เขาก็พูดว่าเศรษฐกิจเนี่ยของประเทศเนี่ยโดนกระทบแล้วก็สุดท้ายก็จะกลายเป็นความพินาศคือเป็นซากคือต่อไปเศรษฐกิจของเราก็จะกลายเป็นเหลือแต่ซากเพราะว่าเราเอาแต่รอวัคซีนระหว่างรอวัคซีนไม่ใช่ว่ามันหยุดนิ่งรอวัคซีนมันก็เสียหายไปเรื่อยๆกว่าจะมีวัคซีนก็กลายเป็นซากไปแล้ว คือต้องเข้าใจว่าบางคนเขายังทำใจเย็นอยู่ก็เพราะว่าถึงจะบอกว่ามันพินาศยังไงเนี่ยนะเอ่อมันไม่ใช่ทุกคนที่จะกระทบไงมันจะมีคนบางส่วนที่ยังไม่กระทบคือมันจะมีคนได้และคนเสียเสมอมีทั้งสองด้านฉะนั้นคนที่ยังได้อยู่เนี่ยเขาก็จะยังทำใจเย็นต่อไปแต่คนที่เสียคือคนส่วนใหญ่ที่มันจะส่งผลมากขึ้นเรื่อยๆ ครับเราไม่รู้นะว่ามันจงใจหรือเปล่านะพอเราจะขยับทำอะไรทีนึงเนี่ยจะเกิดเคสขึ้นมาตลอดจริงๆมันอาจจะมีอยู่แล้วแล้วก็เราก็อ่ะเดี๋ยวพอถึงเวลาได้จังหวะปุ๊บกูก็จุดมันขึ้นมาทีนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพอเรากำลังจะ travel bubble มึงก็จุดทหารอียิปต์ที่ระยองโผล่มาพอคึงขังคึงขังปุ๊บมึงก็จุดไอ้ที่ว่าติดเชื้อในประเทศรายแรกโผล่มาแล้วตอนนี้ก็คืออ่าเรื่องลดวันกักตัวมึงก็จุดเรื่องเชียงใหม่โผล่มา คือมันได้จังหวะทุกรอบเลยอะไรเงี้ยนะ ก็เลยแบบว่าเอ้ยมันจงใจหรือเปล่าวะ คือมันมีฝ่ายเนี้ยฝ่ายเนี้ยฝ่ายโรคจิตคือเนี้ยที่จะไม่อยากให้เปิดเนี่ยเขารอจังหวะอยู่ แล้วก็จริงๆมันคงมีอยู่เรื่อยอยู่แล้วไอ้คนที่ติดเนี่ยแต่ว่าเราไม่ออกข่าวเท่านั้นเองพอเราแบบได้ทีปุ๊บเนี่ยนะเราก็ออกข่าวมาเลยเพื่อยังจะได้รอวัคซีนกันต่อไปคือเราเป็นเอเย่นวัคซีนของบริษัทที่ทำคู่สัญญานี่หรือไงเพื่อเงินแค่ไม่เท่าไหร่นี่คือจะแลกมาด้วยความพินาศของเศรษฐกิจหรือยังไงครับคลิปนี้ก็บ่นนานกว่าเนื้อหานะ คนนี้ก็บอกว่าไทยแลนด์คงจะไม่ได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวจำนวนมากจนกระทั่งซัมเมอร์ปีหน้า ไม่รู้ซัมเมอร์ใครซัมเมอร์เราหรือซัมเมอร์ของพวกฝรั่ง ถ้าซัมเมอร์พวกฝรั่งก็กลางปีเลย เอ่อถ้าซัมเมอร์เราก็ก็อีกไม่กี่เดือนนะนะใช่ไหมเดือนมีนาเมษาเออเดือนเมษาดิใช่ไหม แต่ว่าจนกว่าจะถึงตอนนั้นรัฐบาลหรือว่าตัวอุตสาหกรรมเองเขาก็ต้องทำให้ดีกว่านี้ แล้วก็เขาก็พูดถึงแคมเปญเราเที่ยวด้วยกันที่เอาบอกว่าง้อคนในประเทศให้มาเที่ยวใช่ไหมที่ให้ส่วนลดมากมายเนี่ยเราเตรียมส่วนลดไว้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการจองตั๋วเครื่องบินโรงแรมแต่ว่า เราก็ไปไม่ถึงเป้าคือเขาบอกว่าแค่ส่วนลดน่ะมันไม่โดนคุณต้องแจกตังค์ให้เขาไปเลยคุณมาให้ส่วนลดคือหมายความว่าเขาจะต้องอยากคุ้มอ่ะอยากเหมือนจะได้ลดเยอะๆเขาต้องไปพักโรงแรมแพงๆคือเหมือนช่วยโรงแรมแพงมากกว่าโรงแรมเล็กก็ตายหมดเพราะว่าคิดดูนะส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปอยู่โรงแรมคืนละพันก็เหมือนได้ลดสี่ร้อยถ้าไปอยู่โรงแรมคืนละ ห้าพัน ก็เหมือนได้ลด สองพัน บาทฉะนั้นคนก็เหมือนกับอยากไปอยู่โรงแรมแพงๆดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รายได้จากการเที่ยวในประเทศเนี่ยมันมีผลแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการท่องเที่ยวทั้งหมดเท่านั้นเองอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากต่างชาติแต่เราไม่เอาเอ่อแล้วก็ตอนนี้เนี่ย ปีนี้เศรษฐกิจย่ำแย่ฉะนั้นไอ้สามสิบที่ว่าเนี่ยคือตอนที่ได้เต็มที่แต่ว่าสุดท้ายเราจะเราจะได้แค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของปีที่แล้วเท่านั้นเอง คือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของก้อนเนี่ยก็หมายว่าสุดท้ายคือจะได้แค่รายได้จากคนในประเทศจะได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดเท่านั้นเองจากเดิมที่เคยได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยคือเราหวังคนในประเทศไม่ได้เลยนะครับหวังไม่ได้เลยที่เคยเห็นว่าพัทยาคึกคักภูเก็ตคึกคักมันแค่เฉพาะวันหยุดพอวันธรรมดาก็ตายเหมือนเดิมใช่ไหมฉะนั้นต้องให้หยุดทุกวันแล้วก็แจกตังค์ทุกวันให้ไม่ต้องทำงานเลยเขาอาจจะได้ไปเที่ยวกันมากขึ้นกว่าเดิม <laughs> แล้วก็คำแนะนำของเราก็คือเลิกสักทีเอาว่างงานมากใช่ไหมที่ว่ารายงานเรื่องของเอ่อพอมีคนติดเชื้อคนหนึ่งก็อ่านรายงานเหมือนรายงานละครแล้วก็จับทุกคนที่เกี่ยวข้องที่คนนั้นไปเคยไปพูดคุยหรือติดต่อเนี่ยไปตรวจกันหมดอะไรเงี้ยคือว่างมาก ว่างมากไม่มีอะไรจะทำเลยก็เลยหางานทำเล่นอะไรอย่างนี้ฉะนั้นก็เลยต้องเปิดเพื่อให้มีคนติดเชื้อมากขึ้น <laughs> คือเราไม่ได้อยากนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้เพื่อแลกกับรายได้จะกลับคืนมาแต่เรารักษาได้ไงครับถึงติดเชื้อเราก็รักษาได้ ถ้าเกิดว่ามีคนติดเชื้อเยอะกว่านี้สักร้อยคนเนี่ยต่อวันเนี่ยนะรับรองเขาไม่ว่างมานำเสนออย่างนี้หรอกเพราะมันนำเสนอร้อยคนที่มาของร้อยละครไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฉะนั้นเราต้องเปิดอย่างเดียวเลยให้พวกนี้เขาไม่ต้องมาขี่ช้างจับตั๊กแตนใช่ไหมที่ว่าติดคนนึงก็อ่ะนำเสนออย่างละเอียดเลยอ่ะโอเคตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ